จะถอดเสื้อทำไมฮะ
ก็ เวลาที่คนเรามันเศร้าๆแล้วเปิดเพลงเศร้าๆแล้วได้มายืนระบายอารมณ์ตรงที่กลางแจ้งอย่างทะเลแบบนี้มันเป็นการเยียวยาไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยคุณมันไม่ได้เหมือนเล่น MV นะจะมายืนถอดเสื้อโวยวายอย่างนี้ จะไม่ให้เครียดได้ยังไง ก็ยายวิสาเล่นออกข่าวไปซะขนาดนั้น ว่างานแต่งคุณจะจัดวันมะรืน แล้วว่าที่เจ้าบ่าวมานั่งอยู่นี่เนี่ยนะ แถมเลิกกันแล้วอีก
คุณเนี่ยนะ ผมก็ กะไว้ว่าจะไม่คิดมากเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่คุณก็ทำให้ผมเครียดอีกเนี่ย
คุณ ฉันขอโทษ ก็ สถานการณ์มันชวนให้คิดแบบนั้นนี่
ผมว่า ไอ้เรื่องที่ผมต้องจัดการอะไรเนี่ย ผมก็จัดการในส่วนของผมไปหมดแล้วแหละ ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผม control ไม่ได้ ต่อจากนี้ถ้าเกิดชาวเน็ตจะด่าผมอีกสัก3 วัน 7 วันหรือว่าตลอดชีวิตไปเลยเนี่ยผมว่า ผมก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ผมทำอะไรอยู่
โอเอโอเออะ กินกินกิน กินซะ
ขอบคุณครับ จริงด้วย ผมยังไม่ได้ลองทำอะไรที่ คนอื่นเขาชอบทำเลย
ฮะ
มีคนเป็นพันๆเป็นหมื่นล้านคน เดินสับสนเวียนวนอยู่บนโลกใบใหญ่ คงมีเพียงคนเดียวที่จะรู้ใจ แค่ไหนสักวัน
จะถอดเสื้อทำไมฮะ
คิดเหมือนฉัน
ก็ เวลาที่คนเรามันเศร้าๆแล้วเปิดเพลงเศร้าๆแล้วได้มายืนระบายอารมณ์ตรงที่กลางแจ้งอย่างทะเลแบบนี้มันเป็นการเยียวยาไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยคุณมันไม่ได้เหมือนเล่น MV นะจะมายืนถอดเสื้อโวยวายอย่างนี้ ฝนก็ตกลมก็แรง เดี๋ยวก็ได้ป่วยหรอก
ช่างมันเถอะครับคุณ เพราะผมเซ็งชีวิตผมมากเลยครับ
เซ็งยังมีครับ คุณอย่าทำแบบนี้เลย
ก็ผมเคยได้ยินมาว่า ไอการที่เรามา ตะโกนเสียงดังๆเพื่อระบายอารมณ์ออกไปแล้วให้หน้ามันต้านลมแรงๆพัดน้ำตาของเราไปด้านหลังแล้วก็คนก็จะไม่รู้ไงครับว่าเราร้องไห้อะ
คุณ ไม่ต้องเข้มแข็งขนาดนี้ก็ได้นะ เสียใจบ้างก็ได้
ฉันหรือเปล่า
หรือถ้าจะร้องไห้ก็ร้องเถอะนะ เดี๋ยว
รักที่เราตามหา รักที่เราศรัทธา รักที่เราไขว่คว้ามีค่าแค่ไหนเมื่อวันที่พ
ชีวิตน่าเบื่อจังเลยครั
บว่าใครคนนั้น
บ
เหมือนว่าเคยผูกพันมานานเธอคิดเหมือนฉัน
ตกลงมาหนักๆเลย
เธอจะเป็นเพียงคนสุดท้ายจะไม่ยอมให้เธอห่างหายจากไป จากวันนี้มีเธอเท่านั้นและฉันจะอยู่ คู่เธอ ตลอดไป โอ้โห
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว